สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง FC ช่อง Roung264 Channel แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะวันนี้ประสบการณ์สยองขวัญคนแต่งหน้าศพนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวรังสิตเมื่อ2 เดือนที่ผ่านมาปกติแล้วคุณกิฟต์เรียนมาทางด้านเสริมสวยอยากมีร้านเสริมสวยเป็นของตนเองแต่คุณพ่อทำงานเกี่ยวกับผ่าพิสูจน์ศพจึงทำให้มีเส้นสายทางนี้บ้างคุณพ่อบอกว่าถ้าทำทางนี้จะได้เงินเยอะกว่าคุณกิฟต์จึงตกลงที่จะลองทำดูเพราะว่าคุณกิฟต์ก็เคยคลุกคลีเกี่ยวกับศพมาตั้งแต่เด็กคุณกิฟต์เริ่มทำงานแต่งหน้าศพมาแล้วพักหนึ่งโดยรับทำเฉพาะแค่ในโรงพยาบาลเท่านั้น มีอยู่เคสหนึ่งเป็นผู้หญิงนักศึกษาผูกคอตายเพราะมีปัญหากับแฟนคุณกิฟต์ก็ได้รับเคสนี้ด้วย ตอนนั้นเวลาประมาณ 4 โมงเย็นโดยปกติแล้วเวลาแต่งหน้าศพจะต้องแต่งคนเดียวจะไม่มีใครคอยอยู่เป็นเพื่อน ลักษณะตอนที่แต่งหน้าให้ศพศพจะนอนอยู่บนเตียงและคุณกิฟต์จะขึ้นไปนั่งอยู่ข้างๆศพปกติจะมีโต๊ะให้นั่งข้างๆแต่คุณกิฟต์ไม่ถนัดคุณกิฟต์จ้องมองดูหน้าของศพในขณะที่ศพกำลังนอนหลับตาอยู่พอจะมองออกว่าเป็นผู้หญิงที่สวยมาก พลางนึกในใจว่าควรจะแต่งอย่างไรถึงจะออกมาดูดีและให้เข้ากับรูปหน้าของศพ เพราะการแต่งหน้าให้ศพไม่ใช่ว่าจะสุ่มสี่สุ่มห้าแต่งได้จำเป็นต้องแต่งให้ตรงกับบุคลิกของศพด้วยโทนหน้าของผู้หญิงคนนี้จะออกไปทางเซ็กซี่คุณกิฟต์เลยเน้นสีจัดๆในขณะที่กำลังแต่งอยู่นั้นคุณกิฟต์ก็หยิบลิปสติกสีแดงซึ่งคุณกิฟต์คิดว่าน่าจะเหมาะกับเขามากที่สุดหลังจากนั้นคุณกิฟต์แต่งหน้าให้จนเสร็จเก็บของลงกล่องแต่เหมือนจะได้ยินเสียงผู้หญิงมากระซิบที่ข้างหูเบาๆว่า แดงกว่านี้ได้ไหม ทำให้คุณกิฟต์ตกใจจนขนลุกซู่รีบหันไปมองรอบๆตัวแต่ก็ไม่พบใคร ภายในห้องมีแต่คุณกิฟต์กับศพเท่านั้นคุณกิฟต์ทำงานด้านนี้ก็พอจะรู้ว่ามันคืออะไร จึงได้พูดไปลอยๆว่า ได้ค่ะเดี๋ยวจะทำให้ใหม่และเคสนี้ก็จบไป คุณกิฟต์เองจะทำงานไม่เป็นเวลาเมื่อถึง แม้ว่าจะมีเคสเข้ามาในเวลาตี 1หรือตี 2ก็ทำได้ เคสต่อมาเป็นผู้หญิงโดนรถชนจนเสียชีวิตคาที่ช่วงล่างจะเละจนมองไม่ออกส่วนช่วงบนนั้นยังไม่เสียหายอะไรมาก เวลาประมาณ2 ทุ่ม คนที่เฝ้าอยู่หน้าห้องเก็บศพก็มักจะไม่ค่อยอยู่ ชอบแวบไปแวบมา จังหวะที่คุณกิฟกำลังจะเดินไปที่ห้องเก็บศพ ก็เห็นผู้หญิงคนใส่เสื้อสีดำกางเกงยีนสียาวขายาว เดินเลี้ยวเข้าไปในห้องเก็บศพ ด้วยความหวังดีคุณกิฟจึงตะโกนบอกว่า น้องคะเข้าไม่ได้นะนั่นเป็นห้องเก็บศพ แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ฟังไม่แม้แต่จะหันกลับมามองเดินลิ้วหายเข้าไปในห้องเก็บศพมืดๆคุณกิฟเดินตามเข้าไปเปิดไฟปรากฏว่าภายในห้องเก็บศพไม่มีคนอยู่เลย คุณกิฟเริ่มใจไม่ดีแต่ก็ยังคงสงบสติอารมณ์ไว้ แล้วจึงเดินไปเล่าให้คุณพ่อฟัง คุณพ่อก็พาคุณกิฟเข้ามาในห้องเก็บศพ แล้วดึงลิ้นชักออกมาตู้หนึ่งเผยให้เห็นศพของผู้หญิงใส่เสื้อสีดำส่วนเอวลงไปถึงขาแหลกจนไม่มีชิ้นดี แต่ยังพอมองออกว่าใส่กางเกงยีนอยู่ ทำให้คุณกิฟสะอึกขึ้นมาเบาๆทั้งๆที่คิดว่าเตรียมใจมาดีแล้ว แต่ก็ยังคงความกดดันความกลัวเอาไว้ไม่มิดอยู่ดี คุณพ่อถามว่าคนนี้ใช่ไหม คุณกิฟตอบแบบเสียงสั่นๆว่าใช่ คุณพ่อก็บอกว่าคนนี้แหละที่จะให้แต่งหน้าคืนนี้ ถึงแม้ว่าคุณกิฟเริ่มจะรู้สึกผะอืดผะอมแต่ก็ต้องทำเพราะว่ามันคืองานและนี่ก็คือเคสที่สอง ปกติของคนทำอาชีพนี้ไม่ว่าหน้าตาของศพจะเป็นอย่างไรก็ไม่สามารถเกี่ยงงานได้มีอยู่เคสหนึ่งเป็นผู้หญิงใบหน้ายุบลงไปครึ่งหนึ่งสาเหตุเพราะทะเลาะกับแฟนหนุ่มแฟนหนุ่มใช้ถังดับเพลิงกระแทกเข้าไปที่ใบหน้าเต็มแรง ซึ่งการแต่งหน้าศพถึงแม้ว่าศพจะมีใบหน้าปกติก็จะแต่งยากอยู่แล้วคุณกิฟยืนจ้องพินิจอยู่นานนึกในใจว่าควรจะแต่งยังไงดีตายุบลงไปข้างหนึ่งจะเขียนอายไลเนอร์ให้ก็เขียนไม่ได้ จึงเว้นในส่วนนี้ไว้ แล้วไปแต่งในส่วนอื่นตามปกติ ในขณะที่คุณกิฟกำลังแต่งหน้าให้ศพอยู่จะรู้สึกได้เลยว่ามีคนมายืนอยู่ข้างๆตลอดเวลา ทำให้คุณกิฟเผลอมองทางหางตาอยู่บ่อยๆแต่ไม่ว่ายังไงก็ต้องแต่งหน้าศพให้เสร็จก่อนจึงเพ่งสมาธิไปที่งานตรงหน้า แต่ในขณะนั้นความรู้สึกมันกลับชัดเจนขึ้นเรื่อยๆโดยปกติแล้วห้องดับจิตจะมีอุณหภูมิที่เย็นอยู่แล้วแต่คราวนี้มันต่างออกไปจากครั้งก่อนๆเหมือนมีไอเย็นของอะไรบางอย่างพวยพุ่งอยู่ข้างๆทำให้รู้สึกขนลุกตั้งไปทั้งตัว ความกลัวที่พยายามกดไว้จนมิด เริ่มผุดเข้ามาเรื่อยๆ ในจังหวะที่คุณกิฟนั่งแต่งหน้าอยู่บนเตียงเดียวกับศพ แต่อยู่ๆเตียงมันก็สั่นขึ้นมาเอง กึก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 เหมือนมีคนจับมันเขย่า คุณกิฟรีบดีดตัวถอยออกห่างจากเตียง หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองที่ถูกตีรัวๆ หายใจหอบถี่จนรู้สึกเหนื่อย คุณกิฟพนมมือและพูดขึ้นว่า ถ้ามีอะไรก็มาบอกกันดีๆ บอกแบบนี้กิฟไม่รู้ คุณกิฟรวบรวมสติกลับมานั่งที่เดิม แล้วลงมือแต่งหน้าให้ศพต่อ แต่อยู่ๆอายไลเนอร์ที่ถูกเก็บอยู่ในกล่องเครื่องมือ มันไหลตกลงพื้นเอง แกรกแกรกแกรก คุณกิฟที่มีอาการตื่นกลัวอยู่แล้วก็ใจหายวูบ รีบเด้งตัวลุกขึ้นมาดู ก็เห็นอายไลเนอร์กลิ้งอยู่บนพื้น ใกล้ๆปลายเท้า คุณกิฟพูดขึ้นมาว่า อ๋อ อยากเขียนอายไลเนอร์เหรอ เขียนให้ได้นะ แต่จะออกมาสวยหรือไม่นั้น เราไม่รู้ เพราะเราก็เห็นอยู่ว่าตอนนี้ร่างของคุณเป็นยังไง ถ้าจะให้เราเขียน เราก็เขียนให้ได้ คุณกิฟก้มลงหยิบอายไลเนอร์ขึ้นมาเขียนให้ศพ หลังจากเสร็จสิ้นทุกอย่าง คุณกิฟก็เดินออกไปหาญาติของศพที่ยืนรออยู่หน้าห้องแล้วบอกว่า แต่งเสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็กลับบ้าน คุณกิฟทำธุระส่วนตัวทุกอย่างเสร็จแล้วก็เข้านอนจนกำลังเคลิ้มหลับ อยู่ดีๆก็รู้สึกชาไปทั้งตัว และขยับตัวไม่ได้ คุณกิฟลืมตาและพยายามกวาดสายตาไปรอบๆห้อง เห็นเพียงแค่ความมืด ความรู้สึกหวั่นๆต่ออะไรบางอย่าง เริ่มเกาะกลุ่มขึ้นที่หัวใจ สักพักก็มีเสียงของผู้หญิงมากระซิบที่ข้างหูว่า ที่สั่นเตียงไม่ใช่ว่าเพราะอะไร แต่ทำไมถึงไม่จุดธูปบอกก่อน และฉันก็เป็นคนที่ชอบเขียนอายไลเนอร์มาก ทำไมถึงสะเพร่าแบบนี้ ปกติแล้วเวลาที่คุณกิฟจะแต่งหน้าให้ศพ จะไม่เคยขอขมา ไม่จุดธูป ไม่บอกกล่าวใดๆทั้งสิ้น เพราะคุณกิฟถือว่ามาช่วย ไม่จำเป็นต้องบอก แต่เหตุการณ์นี้ทำให้คุณกิฟต้องจุดธูปบอกก่อนทุกครั้ง แล้วต้องบอกทั้งก่อนที่จะเริ่มแต่ง และหลังจากที่แต่งเสร็จแล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของศพ การแต่งหน้าศพนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่ต้องใช้ความเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ